ติ่งข่าวสวัสดีครับวันนี้เป็นข่าวของคุณปริญ พานิชภักดิ์นะครับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กำลังโดนข้อกล่าวหาที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาแล้วครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณปริญคือใครคะ
โอ้คุณปริญนี่เป็นความหวังอันสูงสุดของพรรคประชาธิปัตย์ในนาทีนี้เลยนะครับเอาจริงถ้าพูดว่าปริญ พานิชภักดิ์คนจะไปเอ๊ะใจกับคำว่าพานิชภักดิ์มากกว่านะครับเพราะคุณปริญคือลูกชายของดร.ซุปดร.ซุปก็คือดร.สุภชัยพานิชภักดิ์นะครับดร.สุภชัยพานิชภักดิ์นี่เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของพรรคประชาธิปัตย์ครับเป็นอดีตนะครับผู้อำนวยการใหญ่องค์การการค้าโลก WTO นะครับและเป็นเลขาธิการอังถัดนะนี่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับดร.สุภชัยเคยเป็นแคนดิเดตครั้งแล้วครั้งเล่าที่จะเป็นนายกคนกลางเพื่อที่จะหยุดวิกฤตการเมืองไทยนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นนะครับทีนี้มาว่าถึงประวัติของปริญล้วนๆเลยนะครับแน่นอนครับเมื่อเป็นลูกดร.ซุปก็ต้องจบจากอังกฤษนะปัจจุบันนี้นะฮะเล่นการเมืองในฐานะคนรุ่นใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์นะครับเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วคิดดูครับเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจที่เรียกว่าเศรษฐกิจทันสมัยของพรรคประชาธิปัตย์ครับนะเป็นที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ครับและที่สำคัญครับเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครนำหน้าดร.เอสุชัชวีนี่แหละครับปริญ พานิชภักดิ์ครับ
ก็เรียกว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะอายุเพิ่งจะ 44 เองนะคะแต่กับกรณีข่าวที่เกิดขึ้นกับน้องที่มีออกมาร้องเรียนอายุ
ครับ
18 นี่ก็ต่างกันรุ่นพ่อกับรุ่นลูกเลยนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องเกมการเมืองพี่ติ๋ง
ถ้ามองว่าเป็นเรื่องเกมการเมืองคุณก็ต้องดูก่อนว่าตอนนี้มันมีอะไรให้ประชาธิปัตย์ต้องโดนโจมตีบ้างถ้ามองเรื่องการเมืองกทมดร.สุชัชวีก็ไม่ใช่ตัวเต็งอะไรนะฮะตัวเต็งก็นู่นนะชัชชาติอัศวินนู่นนะครับพรรคประชาธิปัตย์เอาจริงๆก็ไม่ได้สู้รบปรบมือใครนะฮะก็เดินตามต้อยๆลุงตู่ไปเนี่ยนะพาไปไหนก็ไปนะครับและพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ใช่พรรคใหญ่ที่จะชิงการนำเป็นนายกอะไรในสมัยหน้าก็เป็นพรรคขนาดกลางนะฮะที่พร้อมจะร่วมได้ทุกพรรคยกเว้นพรรคทักษิณเท่านั้นเองนะครับคุณปริญจะเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในอนาคตอันใกล้ก็ดูแล้วน่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าคนรุ่นใหม่ๆในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยตอนนี้ก็ออกไปกันเยอะแล้วนะฮะทั้งไอติมทั้งฟัวดี้ทั้งคุณกรณ์จาติกวณิชก็ออกจากประชาธิปัตย์ไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าจะใช่เรื่องการเมืองนะครับ
อ่ะแล้วถ้าพี่วิเคราะห์มาแล้วมันดูไม่ใช่เกมการเมืองแล้วมันเรื่องอะไรล่ะคะสิ่งที่เกิดขึ้น
ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องไปเคลียร์กันที่ศาลนั่นแหละครับเอาเข้าจริงคุณปริญเนี่ยนะครับยังเป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่นะครับเพียงแต่ตำรวจยังไม่แจ้งข้อกล่าวหานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องนะฮะข่มขืนกระทำชำเราเด็ก18ที่อังกฤษ2คดีคุณปริญบอกว่ามันจบไปแล้วเราก็ไม่รู้อะไรมากกว่านี้นะครับและเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะมี3เคสใหญ่ที่มาจากทนายสิทธานะครับเคสแรกคือเด็กอายุ18นะครับที่อ้างว่าจะพาไปเทรนเรื่องหุ้นเรื่องการลงทุนนะฮะเสร็จแล้วก็ลวนลามนะครับหรือคดีที่2ที่เพชรบุรีสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ด้วยกันนะครับอันนี้ไปลวนลามล้วงของลับเขาอะไรต่ออะไรอุตลุดไปหมดเลยนะจนผู้หญิงเขาต้องหนีนะฮะหรือคดีภรรยาของไฮโซดังท่านหนึ่งนะฮะเคยถูกข่มขืนกระทำชำเรา เขาอ้างว่าโดนคุณปริญเนี่ยนะครับแต่ทั้งหมดนี้ผมบอกว่าคุณปริญยังเป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่นะครับนี่เป็นคดีใหญ่ๆ3คดีที่ทนายษิทรากำลังพุ่งบอมเข้าใส่ปริญครับ
เป็นผู้ถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นทางการด้วยแล้วเขาก็ปฏิเสธด้วยว่าไม่จริงแล้วถ้างั้นลาออกทำไมอะคะ
แน่นอนนะครับคุณเทพไทยเสนพงศ์บอกว่านี่คือมาตรฐานของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะคือถ้าโดนกล่าวหาอะไรเนี่ยลาออกไว้ก่อนครับเช่นเรื่องรถดับเพลิงคุณอภิรัชต์โกษโยธินก็ลาออกไว้ก่อนนะเรื่องปลากระป๋องก็คุณวิทูลนาบุตรก็ลาออกไว้ก่อนนะบางคนก็แซวคุณเทพไทยว่าสปิริตของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอาจจะหมายถึงเรื่องอะไรฮะเรื่องความมั่นคงในสถาบันครอบครัวหรือเปล่าฮะหรือว่าการถูกตั้งข้อหาในเรื่อง ชู้สาวอย่างนี้หรือเปล่าฮะที่เป็นมาตรฐานของพรรคประชาธิปัตย์เขาก็ถามอย่างนี้นะครับแล้วเขาบอกว่านี่คือการแสดงสปิริตของคนรุ่นใหม่อย่างคุณปริญครับ
อารมณ์เหมือนพวกนักการเมืองต่างประเทศหรือเปล่าพี่เวลาโดนกล่าวหาอะไรก็เดี๋ยวโค้งแล้วก็ลาออกอย่างเงี้ย
ครับนักการเมืองต่างประเทศเนี่ยเขาออกไปเลยนะฮะเขาไม่ต้องรอกลับมาอีกแล้วนะครับนายกญี่ปุ่นนะฮะโยสุเกะอุโนะนะฮะเขาไปซื้อบริการเกอิชาครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเขาจะโดนปัญหาเรื่องการนอกใจเมียนะฮะเรื่องอะไรต่ออะไรพวกนี้นะกลับโดนปัญหาเรื่องเกอิชาออกมาแฉว่าขี้เหนียวไม่ให้ทิปไม่ดูแลนะและคนญี่ปุ่นถือมากครับการที่คุณไปได้กับใครแล้วไม่ดูแลไม่รับผิดชอบเนี่ยนะครับสุดท้ายอยู่ได้ 6-9 วันออกครับหรือประธานาธิบดีบิลคลินตันนะครับที่มีเรื่องยุ่งเหยิงกับเด็กฝึกงานในทำเนียบขาวนะครับโมนิก้าลูวินสกี้ที่เป็นข่าวฉาวระดับโลกที่เรารู้นะครับสุดท้ายพวกนี้ก็จบไม่สวยสักคนนะฮะ
อย่างคุณปริญอย่างเงี้ยค่ะยังปฏิเสธอยู่นะแต่ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าตอนนี้อาจจะเสียชื่อเสียงไปแล้วคำถามคือจะจบชีวิตทางการเมืองเลยไหมคะ
แน่นอนนะครับเขาก็ต้องไปพิสูจน์ตัวเองนะฮะเรามีกระบวนการยุติธรรมไว้นะครับเราทั้งหมดนะครับได้ยินข่าวจากโทรทัศน์จากสื่อเราอย่าตั้งตัวเป็นศาลเตี้ยแล้วพิพากษาเขาไปก่อนนะครับกระบวนการยุติธรรมจะพิสูจน์ตัวเขาเองนะครับแน่นอนครับมีนักการเมืองหลายคนที่เคยก่อคดีใหญ่ๆแล้วบ้างก็กลับมาได้บ้างก็กลับมาไม่ได้นะครับเอาแบบกลับมาไม่ได้ก่อนนะครับคดีทุจริตยาคุณลักเกียรติสุธนะนะครับก็กลับมาเล่นการเมืองต่อไม่ได้นะครับและสุดท้ายก็เสียชีวิตไปแล้วและที่กลับมาได้ก็มีนะครับก็คือ ธรรมนัสนี่เองนะฮะคุณธรรมนัสนี่โอ้โหโดนทุกคดีเลยคดีขนแป้งนะคดีฆ่ากันตายนะครับโอ้โหคดีอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยฮะแล้วติดคุกแล้วก็ออกมาแล้วก็กลับมาพังงาดอีกนะฮะนี่ขนาดทะเลาะกันลุงตู่ก็ยังพังงาดอยู่เลยนะครับเรียกว่ากลับมาอย่างเต็มภาคภูมิเลยครับ
เอาล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยรอการพิสูจน์อยู่สำหรับเคสของคุณปริญแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่ลอนดอนเนี่ยมันเป็นข่าวเป็นคราวขนาดนี้ ทางพรรคไม่รู้เรื่องมาก่อนเหรอคะ
แน่นอนนะครับมีคนหลายคนบอกว่าพรรครู้เรื่องแต่พยายามปิดนะครับหลายคนก็บอกว่าพรรคไม่รู้เรื่องเขาบอกว่าไป search ใน Google เนี่ยนะฮะ search คำว่าข่มขืนกันนักการเมืองไทยเนี่ยมันก็ขึ้นมาเต็มไปหมดนะครับเพราะมันไม่ใช่คดีเดียวมัน2คดีด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นพรรคจะบอกว่าไม่รู้อะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็ดูจะไม่สมน้ำสมเนื้อกับความเป็นพรรคประชาธิปัตย์เท่าไหร่นะครับ
ส่วนคำถามนี้ไม่เกี่ยวกับคุณปริญญ์นะคะไม่เกี่ยวกับคุณปริญญ์นะถามส่วนตัวว่าในกรณีที่ผู้ต้องหาเป็นคนที่มีต้นทุนทางสังคมสูงเขาก่อเหตุข่มขืนทำไมอะพี่
การข่มขืนเนี่ยนะฮะมันเป็น อาการหนึ่งของอาการป่วยฮะกับอาการหนึ่งคืออาการบ้าอำนาจนะฮะคุณก็ไปดูละครไทยฮะพระเอกเนี่ยชอบข่มขืนนางเอกจังนะฮะข่มขืนจนรักกันนะฮะเนี่ยมันผูกฝังรากฐานไว้อย่างนี้ว่าคนข่มขืนเนี่ยมักจะเป็นคนมีเงินนะและมีเงินก็จะแก้ปัญหาได้ทุกอย่างคนข่มขืนมักเป็นคนมีอำนาจครับและอำนาจเนี่ยจะเข้าไปแทรกแซงระบบที่มันอ่อนล้าง่อยเปี้ยเสียขาในเมืองไทย แก้ปัญหาได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมการข่มขืนมันถึงเติบโตขึ้นนะครับนี่ผมพูดในแง่วิชาการนะครับไม่ได้ว่าใครนะ
นักการเมืองเนี่ยนะคะก็ถือเป็นผู้บริหารประเทศนะเป็นหัวหอกหัวขบวนของประชาชนทั้งประเทศเลยมีวิธีป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องอะไรแบบนี้ไหมคะ
มันป้องกันได้เยอะแยะเลยนะครับถ้าคุณจะเอายาขนานเอกนะฮะครอบจักรวาลก็รัฐธรรมนูญนะแก้รัฐธรรมนูญไปเลยครับผู้ที่มีประวัติการคดีข่มขืนเนี่ยก็ห้ามเล่นการเมืองตลอดชีวิตก็ว่ากันไปนะครับเพราะการจะเป็นนักการเมืองที่ดีนะครับขั้นหยาบที่สุดนะครับคุณต้องรักษากฎหมายให้ได้ก่อนนะครับขั้นรองลงมาก็คือคุณต้องมีความละอายต่อบาปนะครับและขั้น advance เลยที่ทุกคนควรจะต้องมีก็คือการเคารพสิทธิในเพื่อนมนุษย์ในเนื้อตัวของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับ